สวัสดีครับ ข่าวบันเทิง News มาแล้วครับ เปิดความหมายพยาธิน้อย ที่โตโน่ใช้เรียกณิชา หมายถึงอะไร พร้อมประกาศตามง้อณิชา กำลังถูกจับตามองอย่างหนักสำหรับความสัมพันธ์ของโตโน่ภาคิน และณิชาณัฐณิชา โดยมีข่าวฉาวออกมาว่าหนุ่มโตโน่นอกใจแฟนสาวที่คบหาดูใจกันมานานหลายปี โดยหญิงสาวที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ คือผู้ช่วยผู้จัดการที่เพิ่งมาร่วมงานแบบชั่วคราว และเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โตโน่ภาคินขึ้นคอนเสิร์ตที่จังหวัดนครพนม มีการพูดถึงสาวณิชาเป็นครั้งแรก โดยเล่านิทานย้อนเหตุการณ์ว่ายน้ำข้ามโขง ระบุว่าเมื่อนานมาแล้วมีคนบ้าๆคนหนึ่งอยากจะว่ายน้ำข้ามโขง อยากรู้ว่าว่ายได้ไหม เพราะว่าได้เคยมางานที่ลานพญาศรีสัตนาคราช ที่นี่แหละที่ชาวบ้านมาบอกเตรียม ไอ ซี ยู ว่ามันไม่พอหรอก เขาจะทำไม่สำเร็จเลย ถ้าไม่มีผู้หญิงสวยๆคนหนึ่งมารำเป็นกำลังใจให้เขาที่ลานนี้ พร้อมกับคุณแม่ คุณพี่คุณน้องและอีกใครหลายๆคน พร้อมบอกว่านครพนมครับ ผมรู้ว่าผมผิด ขอเสียงดังๆให้ณิชาหน่อยได้ไหม ซึ่งหลังจากคลิปดังกล่าวถูกแชร์บนโลกโซเชียล ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมาย และคนอยากให้โตโน่ไปขอโทษณิชา มากกว่าจะมาขอโทษทุกคน ทั้งนี้แฟนๆที่ติดตามคู่ของหนุ่มโตโน่และสาวณิชาจะรู้ว่าฝ่ายชายมักจะเรียกแฟนสาวว่าพยาธิน้อย ซึ่งหลายคนอาจมีความสงสัยว่าหมายถึงอะไร ซึ่งก่อนหน้านี้โตโน่เคยให้สัมภาษณ์ถึงความหมายและที่มาของฉายาพยาธิน้อย ในรายการวันบันเทิงทอล์กระบุว่า ผมเคยอ่านหนังสือเรื่องเสี่ยวฮื้อหยี คือเวลาพระเอกรู้สึกอะไรหรือว่าทำอะไรนางเอกมันจะชอบรู้ มันก็เลยเปรียบเทียบนางเอกเป็นพยาธิในตัวมัน รู้ทันไปหมด หรือว่าเข้าใจความรู้สึกของมัน เวลาตอนที่เจอณิชาก็เลยนึกถึงประโยคนั้นของเซียวฮื้อหยีที่เปรียบเทียบคนที่เขารัก โดยวันที่ สิบสาม และ สิบสี่ โตโน่ได้ขึ้นเวทีคอนเสิร์ตพร้อมทั้งกล่าวขอโทษทุกคนที่ทำให้ผิดหวัง รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำนั้นผิด และยังได้ขอเสียงจากแฟนๆเพลงให้คนเจ็บอย่างณิชาด้วย จากนั้นก่อนจะร้องเพลงไม่รักดี โตโน่ได้พูดกับแฟนๆที่มาฟังเจ้าตัวร้องเพลงอีกว่า รักนะครับ ขอโทษนะครับที่มีแต่ข่าวที่ไม่ดีเลย จะรีบกลับไปง้อนะ ทำเอาแฟนๆเมื่อได้ยินประโยคนี้ก็พากันส่งเสียงให้ และยังมีคลิปที่โตโน่ร้องเพลงเล่นของสูง ซึ่งเจ้าตัวร้องว่า รู้ว่าเหนื่อยถ้าจะไปง้อแฟนที่สูง ยังไงจะขอลองดูสักที และบอกว่าให้กำลังใจด้วย ข้อคิดเห็นของเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า หนึ่ง ผู้ชายเจ้าชู้ ยังไงมันก็นอกใจอยู่ดี ถึงแม้จะคบหากันมานานหลายปีก็ตาม สอง การนอกใจถ้าฝ่ายผู้หญิงไม่เล่นด้วยก็ไม่เป็นผล สาม โตโน่เรียกณิชาว่า พยาธิน้อย หมายถึงไม่ว่าจะรู้สึกอะไรหรือทำอะไรก็รู้ทันไปหมด หรือว่าเข้าใจความรู้สึกของมัน ก็เลยเวลาตอนเจอณิชาก็เลยนึกถึงประโยคนั้น คุณมีความคิดเห็นอย่างไรต่อคลิปนี้เชิญคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ข่าวบันเทิง News ข่าวเรื่องราวของคนดัง มีมาให้รับชมกันทุกวันครับ